สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ไปถวายเลยค่ะไปเข้าไปเลยค่ะ หาหาพวกพี่เพียนยังไม่เจอเลย หาหาเพื่อนยังไม่เจอ
มีเพื่อนเหรอ
มีเพื่อนมาเยอะแต่หาคนไม่เจอ
เขาไม่เข้ามามั้ง
เขาอยู่ข้างนอก
เออเขาอยู่ข้างนอกข้างในเย็น
พอพอพอเขาแห่ปุ๊บหนูไปข้างหน้าเลยไงหนูไม่ได้สนใจ
ไม่เขาไม่เข้ามามามา
จะหาอะไรกินเนาะ
ไปหลงย้ายปวดหลังไปเถอะ ไปโลดย้าย
เออทำไมใส่ใส่ซองมาแล้วไงใส่ซองมาแล้วอ่ะ ถ้าถ้า
เป็นผู้ที่เป็นข้ามา
หนูหนูนั่งนั่งมอเตอร์ไซค์มามานั่งรถกับเขาตรงนี้ตรงแก้วอ่ะแก้วซอยหนึ่ง
ยังยัง
นะ
ยังครับต้นผ้าป่าหากฐินยังไม่ถวายนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่พระพุทธเจ้าฉันภัตตาหารแล้วก็จะได้กลับมาถวายนะครับ
นี่ไปช่วย ไปหาเพื่อนก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่สุนสวัสดีค่ะ อุ้ยสวย
นี่ค่ะ
ตอน ตอนตอนนี้เรามาจัดจังหันก่อนนะคะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรัง
ขอนั่งเย็นๆก่อน
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขี ทีกายุโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี
คนเลยค่ะ
ทีกายุโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโร วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสิเรสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม วาทันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง กาเล ทัจันติสัมปัญญาวัฏโเวสมาตระกาเลนะทินังอริเยสุตุสุโภเตสุตามิสุวิปัสสันนมนาตัสสวิปุราโหติตาหินาเยตัตตอนุโมทันติเวยังวาจังกโรติปานาเตนะตาหินาโอ นาเต ปิปุญญาสปากิโนตัสมาทะเน อัปปติวานาจิตโตยะตตินังมหาปรังปุญญานิปรโร
จำหนูได้ไหมเนี่ย จำหนูได้ไหมเนี่ย
รัส มิงปฏิตาโหติปานิน
คุ้นๆอัยู่แต่นึกชื่อไม่ได้
นติ
หนูเล็กหนูมามาวัดนี้บ่อย
สัพพ มังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา
ที่มาเรามาเจอกันข้างบนน่ะนะ เรามาโมทนาบุญด้วยกันนะคะงานบุญกฐินค่ะวันนี้คนเยอะมากเลยนะคะวัดจุด
นุภา เว นะสตาโส ทิ ภวันตุเต
ปกติคนก็จะก็จะไม่เยอะขนาดนี้นะคะแต่นี่คนเยอะมาก
ภวตุสัพ พ รังรักขันตุสัพพเท
จนจน ท่านต้องลงมาข้างล่างนะคะ
วตา
ปกติก็จะจัดอยู่ข้างบนนะเนาะ
สัพพสังฆา นุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต
สาธุ